ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 20 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7และอริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนอันมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานอันเป็นปัจจัยเพื่อกำจัดมิจฉาทิฏฐิอันเป็นเหตุแห่งทุจริตทุกประการที่จะเกิดขึ้นในกระแสสันดานของเรา เราสมควรแล้วที่จะนอบน้อมบุคคลผู้เลิศคือพระชินเจ้าพระองค์นั้นผู้สั่งสมคุณความดีไว้แล้วผู้ทรงเป็นเผ่าพันธุ์ผู้เดียวของโลกทั้งปวงแม้พระองค์ใดทรงไม่มีผู้เปรียบเทียบทรงเป็นผู้สูงสุดในภูตโลกโดยความยิ่งใหญ่ด้วยกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระชินเจ้าพระองค์นั้น ในขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในคัมภีร์วิสุทธิมรรค อิทธิวิธานิเทศในหัวข้อใช้มือคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วขณะนี้มาร่วมกันศึกษาต่อในเรื่องนันโทปนันทะที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นต้องเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปบนดาวดึงส์พร้อมด้วยภิกษุ500รูป ตามเสด็จด้วยครั้งนั้นแลท่านพระรัฐปาลกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพระองค์ยืนอยู่ตรงนี้มองไปเห็นภูเขาสิเนรุ เห็นภูเขาที่ล้อมรอบภูเขาสิเนรุเห็นภพดาวดึงส์เห็นเวชยันตปราสาทเห็นธงบนยอดเวชยันตปราสาทได้ชัดเจนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยบัดนี้ข้าพระองค์จึงไม่เห็นภูเขาสิเนรุและอื่นๆไม่เห็นธงยอดเวชยันตปราสาทได้พระผู้มีพระภาคตรัสชี้แจงว่ารัฐบาลนาคราชชื่อนันโทปนันทานี้มีความขุ่นเคืองแค้นต่อพวกเธอจึงเอาขนดโอบพันรอบภูเขาสิเนรุถึง7ชั้นเอาพังพานปกปิดกั้นไว้เบื้องบนจึงทำให้มืดอยู่อย่างนี้พระรัฐบาลนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จะทรมานนาคราชนั้นเองพระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตต่อมาภิกษุแม้ทั้งหมดก็ได้พากันลุกขึ้นกราบทูลตามลำดับมีท่านพระภัททิยะท่านพระราหุลเป็นต้นพระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงอนุญาตในที่สุดพระมหาโมคคัลลานะเถระจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จะทรมานนาคราชนั้นเองพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตว่าเธอจงทรมานเถิดโมคคัลลานะ พระเถระจึงละอัตภาพแปลงเพศเป็นนาคราชรูปร่างใหญ่โตเอาขนดโอบพันทับขนดของนันโทปนันทานาคราชถึง14ชั้นวางพังพานของตนทับเหนือพังพานของนาคราชนั้นแล้วบีบรัดเข้ากับภูเขาสิเนรุนาคราชบังหวนควันแล้วแม้พระเถระกล่าวว่ามิใช่ว่าการบังหวนควันจะมีแต่ในสรีระของท่านเท่านั้นควันในสรีระของเราก็มีเหมือนกันดังนี้จึงบังหวนควันต่อไปบ้าง ควันของนาคราชไม่ได้เป็นอันตรายแก่พระเถระเลยแต่ควันของพระเถระเป็นอันตรายต่อนาคราชแต่นั้นนาคราชจึงโพลงเป็นไฟขึ้นแม้พระเถระก็กล่าวว่าไฟไม่ใช่จะมีในสรีระของท่านอย่างเดียวเท่านั้นไฟในสรีระของเราก็มีดังนี้จึงโพลงไฟขึ้นแล้ว ไฟของนาคราชไม่ทำอันตรายแก่พระเถระได้แต่ไฟของพระเถระทำอันตรายนาคราชได้นาคราชจึงคิดว่านาคราชนี้บีบเรากับภูเขาสิเนรุแล้วบังหวนควันและโพลงเป็นไฟขึ้นก็ได้จึงซักถามว่าแน่พ่อพ่อเป็นใครกันนะ พระมหาโมคคัลลานะจึงตอบว่านันทะเราคือโมคคัลลานะท่านเอ๋ยขอท่านจงตั้งอยู่โดยความเป็นภิกษุของตนเถิดพระเถระละอัตภาพนั้นแล้วเข้าไปโดยช่องหูขวาของนาคราชนั้นแล้วออกโดยช่องหูซ้ายเข้าไปโดยช่องหูซ้ายออกโดยช่องหูขวาเข้าไปโดยช่องจมูกขวาแล้วออกโดยช่องจมูกซ้ายเหมือนเช่นนั้นเข้าโดยช่องจมูกซ้ายออกโดยช่องจมูกขวาขณะนั้นนาคราชจึงอ้าปากพระเถระเข้าไปทางปากแล้วเดินจงกรมอยู่ภายในท้องโดยทิศปราจีนและทิศปัจฉิมพระผู้มีพระภาคจึงทรงเตือนว่าโมคคัลลานะจงใส่ใจระวังนะนาคราชตัวนี้มีฤทธิ์มากพระเถระจึงทูลว่าพระเจ้าข้าอิทธิบาททั้งสี่ข้าพระองค์อบรมแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานได้แล้วทำให้มั่นคงแล้วตามตั้งไว้แล้ว สุขแล้ว ปรารภดีแล้วพระเจ้าค่ะ เพียงแต่นันโทปนันทานาคราชเท่านั้นสบายพระทัยได้ นาคราชเช่นนันโทปนันทะตั้งพันตั้งแสน ข้าพระองค์ก็ยังทรมานได้เลย ฝ่ายนาคราชก็คิดว่าสมณะรูปนี้เวลาเข้าไปเราไม่ทันได้เห็นก่อน เอาเถิดในเวลาออกมาเราจักงับสมณะนั้นเคี้ยวเสียให้ยับในระหว่างฟันในบัดนี้ ดังนี้แล้วจึงแซงพูดว่าท่านเจ้าค่ะนิมนต์ออกมาเถิด อย่าเที่ยวเดินไปไปมามาอยู่ในท้องจนทำให้ข้าพเจ้าลำบากเลย พระเถระได้ออกมายืนข้างนอกแล้ว นาคราชเห็นแล้วฉุกคิดว่าพระสมณะรูปนี้คือท่านองค์นั้นจึงพ่นลมออกทางจมูก พระเถระเข้าจตุตฌานแล้ว แม้แต่ขุมขนของพระเถระนั้น ลมก็ไม่สามารถจะให้หวั่นไหวได้ ในว่าพวกภิกษุที่เหลือก็อาจทำปาฏิหาริย์ทุกอย่างได้ตั้งแต่ต้น แต่เมื่อถึงที่นี้จักไม่อาจเป็นผู้เข้าฉับพลันอย่างนี้ได้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้นทรมานนาคราช นาคราชจึงคิดว่าเราไม่สามารถจะทำให้ขุมขนของพระสมณะนี้หวั่นไหวด้วยลมจมูกได้เลย พระสมณะนี้มีฤทธิ์มาก พระเถระจึงละอัตภาพ นิรมิตเป็นรูปครุฑ แสดงการกระพือปีกอย่างครุฑ ไล่ติดตามนาคราชไป นาคราชจึงละอัตภาพนั้น นิรมิตเป็นเพศมานพน้อย กล่าวอยู่ว่าท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าขอถึงท่านว่าเป็นสารณะ ไหว้เท้าพระเถระแล้ว พระเถระจึงกล่าวว่านันทะ พระศาสดาเสด็จมาแล้ว ท่านจงมา เราจักพาไป ดังนี้ ครั้นทรมานนาคราชให้สิ้นพยศได้แล้ว จึงได้ไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาค นาคราชถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์ว่าเป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จงเป็นผู้มีความสุขเถิดนาคราช ดังนี้ มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว ได้เสด็จไปสู่นิเวศของท่านอนาถบิณฑิกะ เวลาของพระองค์ไม่ว่าเล็กว่าน้อยเพียงไรเป็นไปเพื่ออนุเคราะห์เหล่าสัตว์โดยยิ่งนะคะซึ่งก่อนจะไปฉันบิณฑบาตซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ทูลนิมนต์เอาไว้ก็ได้กระทำกิจเกื้อกูลให้สัตว์ผู้มีบุญทั้งหลายได้เข้าถึงสรณะค่ะ การบังเกิดขึ้นของผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดนั้นจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เหล่าสัตว์โดยแท้ ท่านอนาถบิณฑิกะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไฉนวันนี้พระองค์จึงเสด็จมาถึงสายนักพระผู้มีพระภาคตรัสว่าโมคคัลลานะกับนันโทปนันทะ ได้ทำสงครามกันขึ้นท่านอนาถบิณฑิกะทูลถามว่าใครชนะใครแพ้พระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่าโมคคัลลานะชนะนันโทปนันทะแพ้ท่านอนาถบิณฑิกะจึงทูลว่าพระเจ้าค่ะขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับภัตของข้าพระองค์โดยติดต่อกัน7 วันข้าพระองค์จักทำสักการะ แก่พระเถระให้ตลอด7 วันดังนี้แล้วได้ทำสักการะเป็นอันมากแด่ภิกษุประมาณ500รูปอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอด7 วันส่วนผู้มีบุญทั้งหลายในยุคนั้นนะคะ ได้เหตุอะไรเกิดขึ้นก็ตามท่านจะเร่งปรารภความเพียรในการเจริญกุศลทุกประการเต็มสติกำลังของท่านเลยนะคะดังตัวอย่างของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในครั้งนี้ หรือในครั้งหนึ่งตุ๊กตาแป้งของหลานแตกหลานร้องไห้ ท่านก็เลยบอกว่าเราจะนิมนต์ภิกษุสงฆ์มาถวายทานอุทิศบุญให้กับตุ๊กตานั้น ซึ่งจริงๆแล้วก็เพื่ออะไรก็เพื่อจะได้สร้างโอกาสแห่งกุศลให้เกิดขึ้นและเป็นปัจจัยแห่งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุข เป็นเหตุของคฤหัสถ์ทั้งหลายที่มีหลักการวิธีการที่จะปรุงแต่งจิตให้กุศลมีกำลังมากขึ้นนั่นเองนะคะและเป็นปัจจัยออกจากอะไรออกจากอกุศลที่ติดข้องในวัตถุทานซึ่งท่านนั้นเป็นพระโสดาบันจึงไม่มีเรื่องของความติดข้องในวัตถุทาน และการเจริญกุศล ในทานกุศลของท่านเหล่านี้จึงปราศจากตัณหามานะ ส่วนทิฏฐินั้นประหารไปแล้วด้วยโสดาปัตติมรรคใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้จิตของท่านเหล่านี้จึงอ่อนโยนควรแก่การประพฤติพรหมจรรย์ในระดับสูงขึ้นไป อันเป็นไปในศีล ในสมถะและวิปัสสนา เพื่อปรุงแต่งมรรคผลนิพพาน ในระดับที่สูงขึ้นไปตามลำดับค่ะ คำว่าเมื่อใดทำอัตภาพให้ใหญ่ เมื่อนั้นก็เป็นอัตภาพอันใหญ่ เช่นอัตภาพของพระมหาโมคคัลลานะเถระดังนี้ ท่านกล่าวหมายถึงอัตภาพใหญ่ ซึ่งพระมหาโมคคัลลานะทำแล้ว ในเวลาที่ท่านทรมานนันโทปนันทานาคราชนี้ ดังบรรยายนี้ แม้เมื่อท่านจะกล่าวอย่างนั้น พวกภิกษุก็ยังกล่าวว่า สังขารที่ไม่มีใจครองนั้นแหละ ย่อมเจริญขึ้น เพราะอาศัยสังขารที่มีใจครอง ในเรื่องนี้เป็นอันยุติเพียงเท่านี้ อิทธิบาทอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นที่ตั้งแห่งกำลังของสมาธิที่มีกำลังกล้า ดังที่ท่านพระโมคคัลลานะได้กราบทูลแด่พระบรมศาสดาค่ะ ฤทธิ์ในพระศาสนานี้เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเหล่าสัตว์ในเรื่องของพระธรรมคำสอนเท่านั้นเองนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ